ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาถ่ายทำคลิปนะครับ ที่วังปัญจะนครนะครับ ขององค์พ่อปู่พญานาคปัญจะนาคานคราชนะครับ แล้วก็ปู่ยักษ์ใหญ่ท่านท้าวปทุมราชนะครับ ซึ่งในประมาณวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ เราก็จะมีการจัดงานเพื่อบวงสรวงนะครับ องค์พ่อปู่ทั้งสององค์นะครับ เราก็ได้มาเคลียร์สถานที่นะครับ เคลียร์สถานที่เคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับ เพื่อเตรียมสถานที่จัดงานนะครับ โดยปีนี้นะครับ เราได้ขุดคลองตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาดินขึ้นมานะครับ ถมในบริเวณพื้นที่ตรงนี้ อันนี้เป็นป่ากล้วยเดิมนะครับ เป็นป่ากล้วยเดิมเนาะ อ่าก็จะเป็นพื้นที่ที่เรามีต้นกล้วยปลูกไว้เดิมอยู่แล้วนะครับ อ่านะครับ เนื่องจากตรงนี้แต่ก่อนเป็นคลองนะครับ คลองตื้นนะครับ ก็จะยังไม่มีน้ำเท่าไหร่นะครับ น้ำไหลเซาะผ่านบ้างนะครับ อ่าเราก็ทำการขุดคลองตรงนี้นะครับ เพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้นะครับ อ่าแล้วก็เอาดินตรงนี้แหละครับ ขึ้นมาถมพื้นที่ตรงนี้นะครับ อ่าในบริเวณรอบๆองค์ปู่นะครับ เพื่อที่เราจะได้เตรียมสถานที่เอาไว้ในการที่จะจัดงานบวงสรวงท่านนะครับ อีกไม่กี่วันองค์พ่อปู่พญานาคราชเราก็จะสำเร็จแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่างก็จะมาอ่าใส่หัวใจใส่ดวงตานะครับ ใส่สะดือนะครับ ในองค์ปู่ท่านก็คือประมาณสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ เราเลยเคลียร์สถานที่ตรงนี้เอาไว้นะครับ เพื่อเป็นที่รองรับในการที่เราจะจัดงานบวงสรวงนะครับ อันนี้คือพาเดินดูรอบๆบริเวณตรงนี้นะครับอ่านะครับ ก็คือจะมีการขุดลอกคลองตรงนี้ทำเป็นคลองน้ำนะครับ เพื่อกักเก็บน้ำไว้นะครับ เป็นเป็นวังบาดาลขององค์ปู่ท่านนะครับ ในปีหน้านะครับ เราก็สามารถที่จะ อ่ามาลอยกระทงตรงนี้กันได้นะครับ อ่ามาลอยกระทงได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำทางลงตรงนี้นะครับ อ่าเก็บน้ำไว้แล้วทำทางลงนะครับ อ่า อันนี้คือ ข้างๆศาลปู่นะครับ แล้วก็รอบๆบริเวณตรงนี้ ก็ได้ดินเยอะพอสมควรนะครับสูงพอประมาณอยู่นะครับ อ่า เมื่อดินตรงนี้ขึ้นมาสูงพร้อมนะครับ ตรงนี้เราปลูกต้นกล้วยเอาไว้นะครับประมาณสิบกว่าต้นนะครับ เราปลูกดักเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าเราปลูกข้างบนเนี้ย ดินจะไหลลงนะครับเราปลูกดักไว้ข้างล่างดินไหลลงก็คงจะพอดี นะครับอยู่ขอบๆนะครับ อันนี้คือโดยบริเวณ นะครับ นี่คือรอบศาลปู่นะครับ อ่าดินที่เราขึ้นตรงนี้ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็สูงพอประมาณ นะครับ กับการที่เรา อ่าจะใช้พื้นที่ในการที่ จะจัดงานในการบวงสรวงนะครับเราสามารถที่จะกางเต็นท์อะไรได้นะครับบริเวณรอบๆตรงนี้นะครับ ได้โดยสะดวก เพิ่งขุดขึ้นใหม่ๆนะครับเรายังไม่ได้เคลียร์พื้นที่นะครับ อ่ายังไม่ได้ปรับพื้นที่ยังไม่ได้อัดดินนะครับรอฝนตกลงมานะครับ อ่า ก็ประมาณหนึ่งนะครับเราก็จะมาทำ อ่าอัดดินตรงนี้นะครับ ตอนนี้รถยังลงมาอัดดินไม่ได้นะครับถ้าหากว่าดินมันแน่น นะครับฝนตกลงให้อัดดินลงไปนิดนึงแล้วเราก็ จะเอารถไถเข้ามาย่ำนะครับตอนนี้เข้าไม่ได้กลัวจม เนาะ เราจะเอารถไถเข้ามาย่ำพื้นที่ตรงนี้ให้แน่น นะครับแล้วพื้นที่ตรงนี้เราจะสร้างเป็นห้องน้ำนะครับ อ่าข้างๆกอไผ่ตรงนี้เนาะ เราจะสร้างห้องน้ำเอาไว้ เพื่อให้ชาวบ้านหรือประชาชนนะครับที่มาร่วมงานหรือมากราบไหว้องค์ปู่ท่านนะครับ อ่าได้มา เข้าห้องน้ำห้องท่านะครับเวลาเรา อ่า มีทุกข์ในเรื่องทางนี้นะครับ เราสร้างตามทรัพย์ปัจจัยนะครับเราไม่ได้มีเงินทุน หรืองบประมาณเป็นของตัวเองในการที่เราเอามาสร้างนะครับเราอาศัยแรงใจแรงศรัทธาจากพี่น้องนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับกัลยาณมิตร นะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างออก องค์ปู่ทั้งสองพระองค์นี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับเราให้ดูด้านหลังก่อน นะครับ องค์พ่อปู่ ปทุมราชนะครับ ความสูงนะครับก็ประมาณสี่เมตรนะครับ ไม่ไม่รวมฐานนะครับถ้าเราคิดจากฐานไปก็ประมาณสี่เมตรครึ่งกับห้าเมตรนะครับ ก็ถือว่าองค์ท่านก็ อ่าใหญ่อยู่พอสมควรนะครับไม่ได้ใหญ่สุดเท่าไหร่ นะครับเราสร้างตามนิมิตจิตนะครับ ตามที่นิมิตจิตให้เห็นนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็สูงจากพื้นทั้งฐานรวมแล้วก็ร่วมห้าเมตรนะครับ เกือบๆนะครับประมาณนี้ อ่าอันนี้จะเป็นองค์พ่อปู่ปัญจนาคานาคราชนะครับ อ่าทางนี้สะท้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะครับ เนี่ยนะครับ องค์พ่อปู่ปัญจนาคานาคราชนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเดินไปดูรอบๆนะครับ ชมแล้วอย่าลืมนะครับถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ หรือท่านใดที่จะมากราบไหว้บูชา นะครับ หรือกราบไหว้ขอพรองค์พ่อปู่ท่านนะครับ ก็สามารถเดินทางมาได้นะครับที่หมู่บ้านเทพประธาน นะครับนบนตำบลคลองตะเกรา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ โดยตัวองค์พ่อปู่พญานาคปัญจนาคานคราชนะครับ สูงจากพื้นฐานตรง อกท่านนะครับ อ่าตรงนี้นะครับพื้นฐานตรงนี้ ขึ้นไปสูงสุดยอดเศียรโน้น นะครับสามเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ อ่าโดยความยาวนะครับ ตามรูปทรงองค์ท่าน ตั้งแต่ช่วงคอนะครับ ช่วงที่ขั้นเอาไว้ตรงนี้นะครับยาวสิบสี่เมตร นะครับ อ่าก็จะเป็นโดยรวมประมาณนี้นะครับตามที่ อ่าช่างทำแบบออกมานะครับประมาณสิบสี่เมตรนะครับ เป็นองค์พ่อปู่พญานาคปัญจนาคาห้าเศียรนะครับ ที่ท่านนิมิตจิตให้เรา อ่าสร้างขึ้นมา เราก็อาศัยแรงใจแรงศรัทธานะครับ อ่าพี่น้อง หรือเพื่อนฝูง กัลยาณมิตรนะครับผู้ที่มีความศรัทธาทางด้านพญานาคนะครับ มีความเชื่อทางด้านพญานาคหรือองค์พ่อปู่พญายักษ์นะครับ เราก็สร้างขึ้นมานะครับ ด้วยแรงศรัทธาด้วยแรงใจนะครับมีเจ้าภาพ มา สะสมบุญกันคนเล็กคนละน้อยนะครับเราไม่มีเจ้าภาพหลัก นะครับไม่มีสปัจจัยเป็นผู้ที่ มีเงินมีทองมากมายมาสร้างให้นะครับเราสร้างด้วยแรงศรัทธาทั้งชาวบ้านพี่น้องชาวบ้านเทพทาน นะครับ ตลอดระยะเวลาการสร้างมานะครับ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปู่ท่านนะครับ ด้วยความศรัทธาขององค์ปู่ท่านนะครับ ที่ชาวบ้านศรัทธากราบไหว้บูชาขอพรกันนะครับ อ่าพื้นที่ตรงนี้เป็นสาธารณะนะครับ คือผมสร้างตรงนี้ขึ้นมาไม่ได้สร้างเป็นของตัวเองนะครับ อ่าเป็นสร้างให้เป็นสาธารณชนนะครับ อ่าผู้ใดก็สามารถเดินทางมากราบไหว้สักการะบูชาขอพรได้นะครับ อ่าซึ่งพื้นที่ตรงนี้ที่ตรงนี้ เจ้าของที่ก็ใจบุญนะครับ ยกที่ถวายมาประมาณสองงานนะครับ อ่าประมาณสองงานนะครับโดยรอบประมาณจะอ่าถึงคลองไปถึงข้างหลังโน้นนะครับ อ่า เขาถวายที่มาให้เราสร้างนะครับ อ่าที่เขาก็ถวาย แล้วก็มีเจ้าของที่ใจบุญนะครับ เห็นว่าที่มันต่ำไม่เสมอ นะครับก็ขุดลอกคลองตรงนี้ให้นะครับเอาดินขึ้นมาถมให้อีกนะครับถือเป็น ความศรัทธา อ่าของ ผู้ที่มีจิตศรัทธาได้ถวายที่ ได้มอบที่ตรงนี้ให้นะครับประมาณสองงานแล้วก็ ขุดลอกคลองเพื่อจะเอา ดินขึ้นมาถมให้แล้วเอาคลองไว้เป็น อ่า ที่กักน้ำไว้ใช้งานนะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีขององค์ปู่ท่านทั้งสองพระองค์ท่านนะครับ อ่าที่มี ผู้ใจบุญแล้วก็ใจดีนะครับ ทั้งมอบที่ ตรงนี้ให้แล้วก็ ขุดลอกคลองให้เอาดินขึ้นมาถมให้นะครับเนื่องจากดินมันต่ำไป นะครับ ก็ขอ ฝากบอกเพื่อนๆนะครับหรือพี่น้องผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ อาอยากจะเดินทางมากราบไหว้ นะครับขอพรองค์พ่อปู่ท่านนะครับก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ ที่หมู่บ้านเทพทานตำบลคลองตะเกราอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ ไม่มีใครเฝ้านะครับเพราะว่าที่ตรงนี้เราเป็นสถานที่เปิดนะครับเราทำไว้ให้ คนมากราบไหว้โดยแท้นะครับไม่มีใครมา นั่งเฝ้าหรือมานั่งดูแลท่านต้องเตรียมธูปเทียนกันมาเองนะครับ อ่า เพราะนั้นก็ฝากบอกกันด้วยนะครับฝากข่าวนี้ด้วยนะครับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเมษายนนี้นะครับ เราจะทำพิธีบวงสรวง องค์พ่อปู่นะครับ อ่าก็ถ้าใครได้ชมคลิปนี้แล้วก็เชิญนะครับมาร่วมด้วยช่วยกัน นะครับมาร่วมพิธีบวงสรวงด้วยกันนะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ปู่คงจะเสร็จแล้วครับเพราะว่าท่าน ช่างนัดไว้ประมาณสิ้นเดือนนะครับท่านจะจะมาใส่มาเก็บงานให้เสร็จแล้วก็ใส่หัวใจใส่ดวงตา นะครับ ใส่สะดือนะครับ อ่าซึ่งตรงนี้ที่ทำโค้งๆนะครับ ช่างก็จะทำไว้นะครับ อ่าเพื่อที่จะ มาใส่สะดือตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ทำเป็นที่ขึ้นนะครับ ให้ ผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธานะครับ อ่าเดี๋ยวเราทำขั้นบันไดตรงนี้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปลอดท้ององค์พ่อปู่ท่านนะครับ ลูบสะดือตรงนี้เพื่อขอพร นะครับส่วนมากเท่าที่เห็นก็จะมี ลูกแก้วอยู่ข้างหน้านะครับ ให้มาลูบลูกแก้วนะครับเพื่ออธิษฐานจิตขอพรแต่เรา อ่าองค์พ่อปู่ท่าน ท่านโชว์สะดือตรงนี้นะครับ เราก็เลยถือโอกาสตรงนี้ทำตามนิมิตจิตนะครับ อ่า โดยการที่เราจะทำสะดือตรงนี้ ให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ รายละเอียดความสวยงามขององค์ปู่นะครับ ช่าง อ่ามีฝีมือที่สวยงามมากนะครับ สวยงามนะครับ ทั้งองค์ปู่พญานาคและองค์ปู่พญายักษ์นะครับ ทั้งสองพระองค์นี้ และมีพญาเสือโคร่งนะครับ อ่าเป็นบริวารผู้ที่ดูแล อ่าวังหน้าด่านนะครับสอง อ่า สองตัวนี้นะครับที่ยืนอยู่ขนาบข้างนะครับ อ่า ดูแลวังอยู่ นะครับ องค์พ่อปู่พญายักษ์ใหญ่นะครับ ท่านท้าวปทุมราชนะครับ ก็มีศาลาให้พักอยู่นะครับ อ่าเป็นที่หลบแดดหลบฝนนะครับเดี๋ยวเราจะทำห้องน้ำขึ้นตรงโน้นแล้วครับแล้วก็ทำเป็นเพิงพักขึ้นนะครับ อ่าข้างหลังตรงนี้อีกทีหนึ่งรอดินยุบนิดนึงนะครับ เราจะสร้างไปเรื่อยนะครับสร้างตามปัจจัยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินทุนมากมายเราสร้างตามที่มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญมา เราค่อยๆสร้างไปนะครับ ครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ